โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ลูกเสือเนตรนารีนะคะ ที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ ที่อยู่ทางบ้านรับชมทางบ้านด้วยนะคะ โอเค โอเค ขอบคุณคุณครูปรดาค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ วิทยากรของเรานะคะ คุณครูตั้ม คุณครูตั้มให้ความรู้เรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ คุณครูกาญจนาล่ะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ สองเรื่องนี้คุณครูนั่งฟังอยู่ มันเป็นความรู้ ได้ความรู้บางทีเรื่องการปฐมพยาบาล บางทีเราเจอสถานการณ์เฉพาะหน้า บางทีเรานึกอะไรไม่ออกถูกปะ เออ นึกอะไรไม่ออกพอคุณครูกาญจนาเล่าให้ฟังอธิบายให้ฟังก็เออใช่ใช่ที่สำคัญทุกคนจะต้องมีอะไรคะ มีสติ ใช่ไหมคะ มีสติทำมีสติในการที่จะแก้ปัญหานะ อ้าว เรื่องต่อไปนะคะ อ่า คุณครูเริ่มเลยนะ อ่ายินดีต้อนรับนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่โครงการอบรมลูกเสือต้านยาเสพติดนะคะ พบกับคุณครูนะคะ คุณครูรัชตากลิ่นแก้วนะคะ ไหนยิ้มทุกคนแบบอะไรเนี่ยนะคะ สวยไหมสวยไหม สวย อย่าให้ถอดหน้ากากนะ อ้าวต่อนะคะ อ้าวคุณครูนะคะจะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของพวกเรานะคะ เรื่องคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือนะคะ คำปฏิญาณและกฎของลูกเสือทำไมเราต้องมีคำปฏิญาณคำปฏิญาณคืออะไรเขาบอกว่าคำปฏิญาณคือคำมั่นสัญญาที่ลูกเสือได้ให้ไว้กับผู้บังคับบัญชาต่อหน้าแถวในพิธีเข้าประจำกองหรือพิธีการของลูกเสือด้วยความจริงใจนะคะด้วยความสมัครใจนะคะการกล่าวคำปฏิญาณทุกครั้งลูกเสือจะต้องมีความตั้งใจนะคะปฏิบัติตามคำปฏิญาณอ้าวทีนี้ ระหว่างที่เราทำท่องคำปฏิญาณลูกเสือจะต้องแสดงอะไรคะ แสดงรหัสเอาทบทวนสิคะแสดงรหัสทำแบบไหน ใช้มือไหน มือซ้ายหรือมือขวา มือขวาอ่ะทุกคนลองยืนขึ้นนะนี่นะคะคือถ้าแสดงคำปฏิญาณถูกต้องไหมคะคุณครูตั้มคะ ถูกต้องไหมคะแสดงปฏิญาณแบบนี้นะคะอ้าวนั่งลงขอบคุณค่ะ อ้าวเรามาทบทวนคำปฏิญาณของลูกเสือ อ่ามาทบทวนกันนะคะ ดังๆพร้อมๆกันเลยหนึ่ง สอง สาม อ้าวครูมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าพวกเรา ท่องกันได้อยู่แล้วทีนี้วันนี้จะพามารู้จักความหมายนะคะของคำปฏิญาณที่เราท่องทั้งสามข้อแหละว่าแต่ละข้อเนี่ยหมายความว่าอย่างไรเราท่องแล้วเรารู้จักความหมายหรือเปล่านะคะ อ้าวลองมาดูนะคะความหมายของคำปฏิญาณของลูกเสือข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติในที่นี้หมายถึงอะไรชาติในที่นี้หมายถึงกลุ่มชนที่มีความรู้สึกในเรื่องเชื้อชาติศาสนาประวัติศาสตร์ความเป็นมาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเดียวกันดังนั้นลูกเสือจะต้องปฏิบัติตนต่อชาติดังนี้หนึ่ง ประพฤติเป็นพลเมืองดีนะคะหมั่นศึกษาหาความรู้ใส่ตัว สองเชื่อฟังคำและปฏิบัติตามคำสั่งและคำแนะนำที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม สาม ไม่ประพฤติผิดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและกฎหมายบ้านเมือง สี่ เป็นผู้ประกอบอาชีพสุจริตสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศชาติ ห้า เป็นผู้เสียสละพลีเลือดเนื้อ และชีวิตรับใช้ชาติด้วยความกล้าหาญอันนี้คือความหมายของคำว่าชาติ ศาสนาอ้าวทุกคนอ่านหน้าจอพร้อมกันความหมายของคำว่าศาสนาคือหนึ่ง สอง สาม ละเว้นความชั่ว เรามีวิธีปฏิบัติอย่างไรนะคะหนึ่งปฏิบัติกิจทางศาสนาตามจารีตประเพณีที่ตนนับถือด้วยใจบริสุทธิ์ สองเคารพสักการะและปฏิบัติตามคำสั่งสอน ทางศาสนาที่ตนนับถือ สามประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจไม่แสดงกริยาการลบหลู่ศาสนาอื่นนะคะสี่ละเว้นความประพฤติชั่วกระทำแต่ความดี ห้า เข้าร่วมพิธีทางศาสนาตามเวลาและโอกาสอันควร ซึ่งคุณครูก็เชื่อว่าลูกเสือของเรานะคะ ปฏิบัติตน ตามข้อที่เขา แนวทางที่เขาให้มาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ อ่าต่อไปความหมายของคำว่าพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์ประมุขของชาตินะคะ ทรงเป็นจอมทัพไทย เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ลูกเสือจะต้องปฏิบัติต่อองค์พระมหากษัตริย์ดังนี้ หนึ่ง ถวายความเคารพสักการะต่อพระองค์ท่าน พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ไม่แสดง กิริยาวาจาอันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่น สอง ไม่กระทำใดๆที่จะกระทบกระเทือนเสื่อมเสียพระเกียรติคุณ สาม ยอมสละเลือดเนื้อถวายเป็นราชพลีได้นะคะ ต่อไปคำปฏิญาณข้อที่สอง อ่านให้คุณครูฟังพร้อมกันสิคะ คำปฏิญาณข้อที่สอง หนึ่ง สอง สาม ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าลูกเสือจะต้องมีใจที่โอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ ต่อเพื่อน ต่อผู้อื่น เสมือนเป็นญาติพี่น้องของตนเอง ยอมเสียสละความสุขนะคะของตนเองเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณชน ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีภัย โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง คนชราและคนที่อ่อนแอกว่านะคะ ต่อไป ข้อที่สาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ หมายความว่าลูกเสือจะต้องปฏิบัติตามกฎ กฎลูกเสือมีกี่ข้อคะ กฎลูกเสือมีสิบข้ออย่างเคร่งครัดไม่หลีกเลี่ยง เพราะกฎดังกล่าวเป็นศีลของลูกเสือเป็นที่ยึดเหนี่ยวที่จะทำให้ลูกเสือเป็นคนดีของครอบครัวคนดีของสังคมนะคะ เราทราบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับความหมายนะคะของคำปฏิญาณตนของลูกเสือทั้งหมดสามข้อทีนี้เรามาทบทวนกันเนาะกฎมีทั้งหมดสิบข้อนะคะอ้าวพร้อมๆกันเลยนะข้อที่หนึ่งอ้าวกฎของลูกเสือสิบข้อมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ลูกเสือจะต้องมีความยึดมั่นในความซื่อสัตย์ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาอย่างเคร่งครัด อยู่ในคุณงามความดีไม่ยอมแพ้แก่สิ่งยั่วยุหรือการอำนาจฝ่ายต่ำกระทำตนให้น่าเชื่อถือและเป็นที่ไว้วางใจแก่ผู้อื่นเสมอนะคะนี่คือความหมายของกฎของลูกเสือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณตอนนี้เรากำลังอยู่ในกฎของลูกเสือข้อที่สองทำยังไงอ่ะข้อที่สองทำยังไงเขาบอกว่าหมายความว่าเป็นการยึดมั่นยืนยันในคำสัญญาที่ให้ไว้อย่างมีเกียรติด้วยการแสดงออกปฏิบัติจริงทุกวิถีทางเพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมถึงจะต้องยึดมั่นในความซื่อสัตย์กตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกท่าน ข้อที่สาม ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอ้าวให้นักเรียนทุกคนอ่านความหมายของกฎลูกเสือข้อที่สาม หนึ่ง สอง สาม อ่าต่อไปนะคะกฎข้อที่สี่เดี๋ยวให้ อ่ากฎข้อที่สี่นะคะ ครีม ครีมอ่านกฎข้อที่สี่ให้คุณครูฟังหน่อยสิคะกฎข้อที่สี่ อ้าวครีมบอกว่าข้อที่สี่ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลกหมายความว่าลูกเสือจะต้องเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดีมีจิตใจอบอ้อมอารีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ทุกคนโดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาและชนชั้นวรรณะรวมทั้งมีความตระหนักในภาพพจน์นะคะความรู้สึกเสมือนพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อที่ห้าลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อยนักเรียนทุกคนทบทวนไปในตัวเลยนะคะทั้งอยู่ทางบ้านนะคะตอนนี้เราอยู่ที่กฎของลูกเสือข้อที่ห้านะคะลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อยลูกเสือจะต้องเป็นผู้มีกิริยา วาจาสุภาพอ่อนน้อมมีสัมมาคารวะต่อบุคคลทั่วไปไม่ยกตนข่มท่านนะคะข้อที่หกลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ลูกเสือจะต้องเป็นผู้มีใจเมตตากรุณาสงสารสัตว์ไม่รังแกหรือทรมานสัตว์ให้ได้รับความเจ็บปวด เมื่อพบสัตว์ได้รับความลำบากก็จะต้องให้การช่วยเหลือนะคะ ต่อไปนะคะ กฎข้อที่เจ็ด กฎข้อที่เจ็ดมีอยู่ว่าลูกเสือต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพในฐานะที่บิดามารดาเป็นผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ขึ้นมารวมไปถึงคุณครูอาจารย์และผู้บังคับบัญชาท่านเหล่านี้นะคะล้วนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเราดังนั้นคำสั่งสอนคำชี้แนะหรือคำสั่งของท่านจึงเป็นสิ่งมีค่าลูกเสือจะต้องเคารพเชื่อฟังและปฏิบัติตามโดยฉับไวไม่ลังเลอันนี้ถือเป็นวินัยนะคะที่เกิดจากภายในนะคะไม่ใช่ใครจะบังคับให้เรากระทำ ข้อที่แปดลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากลูกเสือจะต้องเป็นผู้มีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเหนื่อยก็ยิ้ม เบื่อก็ยิ้มนะคะแม้ว่าจะตกอยู่ในความยากลำบากปานใดก็จะไม่แสดงอาการย่อท้อออกมาให้เห็น ข้อที่เก้าลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์นะคะลูกเสือจะต้องเป็นผู้รู้จักประหยัดอดออมนะคะทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นนะคะสำหรับใช้บำรุงตนไม่ไปเบียดเบียนทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อสิบแล้วนะคะอ้าวอ่านให้พร้อมๆกันนะคะกฎข้อที่สิบว่าอย่างไรหนึ่ง สอง สาม อ่าลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจลูกเสือต้องมีความสำรวมนะคะระวังกายวาจาใจไม่ให้มีความอิจฉาริษยาคิดเบียดเบียนผู้อื่นนะคะไม่คิดเบียดเบียนทรัพย์สินผู้อื่นนะคะโดยพยายามคิดว่าสิ่งที่คิดกิจที่ทำคำที่พูดนะคะจะต้องไม่ทำให้ตนเองและก็คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ตั้งอยู่ในการ ดำรงตนให้อยู่ในศีลธรรมที่ดีมีความประพฤติชอบทั้งกายวาจาแล้วก็ใจนะคะให้นักเรียนนะคะให้ลูกเสือฝึกทบทวนคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามใครปฏิบัติได้นะคะก็จะเป็นคนดีคนดีของครอบครัวคนดีของโรงเรียนนะคะ เอาไหมแสดงรหัสมาลุกขึ้นแล้วก็ท่อง พร้อมเลยอ้าวลุกขึ้นเลยแสดงคำแสดงรหัสมาด้วยมาอ้าวลุกขึ้นเลยพร้อมกัน อ่า อ่าพร้อมนะท่องคำปฏิญาณของลูกเสือ เสียงดังฟังชัดเลยนะอ่าพร้อมแสดงรหัส เสียงดังฟังชัดหนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวท่องกฎของลูกเสือหน่อยอ่าเอามือลง อ่า พร้อมเลยกฎของลูกเสือ อืม อ่าท่องข้อสามเลยค่ะ อ่านั่งลงค่ะขอบคุณมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นะคะอ้าว